เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะ นำตัวนายปัญญายิ่งดังหรือเสี่ยอ้วนอายุ สามสิบเก้า ปี ผู้ต้องหารายสุดท้ายคดีบงการสังหารโหดนางสาวปวีณานาเมืองรักหรือน้องสปายและนายอนันตชัยจริตรัมหรือน้องฟอสเสียชีวิตสองศพบริเวณลานจอดรถหน้าองค์พระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สาเหตุจากแค้นหึงหวงนางสาวปวีณา จากนั้นหลบหนีข้ามแดนไปประเทศกัมพูชาก่อนจะถูกจับกุมตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย หลังแถลงข่าวพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมกำลังคุมตัวเสี่ยอ้วนใส่เสื้อกันกระสุนและหมวกกันน็อกไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ โดยมีกำลังตำรวจคุ้มกันแน่นหนาท่ามกลางชาวบ้านมามุงดูพร้อมตะโกนสาปแช่งจำนวนมาก ทั้งนี้ระหว่างทำแผนเสี่ยอ้วนยังได้ก้มลงกราบขอขมาองค์พระปฏิมากรพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์เพื่อลาไปชดใช้กรรมที่ได้ก่อขึ้นด้วย
มาพี่ระวังป้อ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 
ไม่ถอยยัง
สำหรับใครที่อยากจะอัปเดตข่าวแล้วไม่อยากตกข่าวนะคะ ต้องเข้ามาดูช่องนี้เลยค่ะ ฝาก subscribe ด้วยนะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยที่ Dailynews Live ขีด ที เอช ค่ะ กดเดี๋ยวนี้ กดเลย กดยัง ดีมาก ขอบคุณค่ะ